สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน TGX12 ครับ หรืองาน The Game Xpo 2012 นะครับ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ตอนนี้ครับงานยังไม่เริ่มเลยครับ บรรยากาศคนต่อแถวนี่เยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในงานว่ามีอะไรกันบ้างครับ ตามมาเลย พิธีเปิดใกล้เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวผมไปหาที่นั่งก่อน แต่ก่อนจะหาที่นั่งไปหาที่นอนก่อนดีกว่า เสร็จจากงานพิธีเปิดนะครับนี่ฮะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบูธของ G-View ครับถ้าใครสังเกตนะครับ G-View ขนคอมพิวเตอร์มากว่า สองร้อย เครื่องครับเอามารองรับกับสาวกเกมเมอร์โดยเฉพาะเอามาประชันกันในงานเลย เรียกได้ว่าเขียวอร่ามทั้งงานเลย นี่ฮะผมอยู่หน้าบูธของ G-View ครับ สำหรับคนที่มาเล่นและติดใจมาเลือกซื้อกันได้ครับมากันครบ Headset คีย์บอร์ดเมาส์ ตัวนี้ครับ เค เซเว่น ครับที่เพิ่งแจกไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมายังมีอีกหลายบูธที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ามีอะไร เด็ดๆ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบูธของทาง Thermaltake ครับ แน่นอนครับเมื่องาน Computex ที่ผ่านมาถ้าใครจำได้ฮะเราอยู่กับงานเปิดตัวของเจ้านี่ครับ เมาส์เลเวล สิบ เอ็ม ครับตอนนี้มาถึงบ้านเราแล้วนะครับใครที่สนใจซื้อได้เลยครับสุดยอดมากเลยอ่ะ อันนี้อีกอันหนึ่งครับ Amotel ครับ สำหรับ ชาวไทยโดยเฉพาะครับอันนี้ออกแบบมาเพื่อ gaming ของคนไทยโดยเฉพาะครับนี่ฮะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจภายใต้ Thermaltake ครับชาวฮะมาพร้อมกับนี่ครับหูฟัง ดีไซน์สวยมากเลยครับวิธีใช้ไม่ยากครับใช้อย่างนี้ฮะ ไม่ใช่ครับ นี่ฮะ เท่ไหมครับ ผมได้ลองฟังเสียงแล้วครับสุดยอดมากใครที่สนใจก็มาดูได้ในงานครับ เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อครับมีบูธเยอะมากครับไป ตอนนี้ครับผมอยู่ที่หน้าบูธของ Neolution นะครับขน Gaming Gear มาครบเซตครับ Neolution eSport ก็มาครับ Roccat ก็มาฝั่งนี้เสียตังค์ครับฝั่งนี้ดูฟรีครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธของ Cooler Master ครับขน product มาเต็มเลยฮะไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ม Storm ก็มานะครับนี่ฮะหูฟัง Cyrus ครับอันนี้รุ่นใหญ่ มีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นเล็กครับนี่ฮะ Cyrus S ครับหมายล่าสุดครับ อืม คีย์บอร์ดก็มาครับ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ ครับ สำหรับสาวก Cooler Master หรือ ซี เอ็ม Storm นะครับก็แวะมาดูกันได้นะครับที่บูธนี้ครับมี product มาให้ดูเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อ เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธของ Razer นะครับพูดถึงชื่อนี้ฮะขึ้นชื่อลือชามากครับสำหรับ Gaming Gear นะฮะอุปกรณ์ของเขานี่ในบ้านเรามีสาวกเยอะมากครับวันนี้เขาขนก็มาพร้อมพรึบนี่ฮะ มีอีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจครับนี่ฮะ เป็นโน้ตบุ๊กจากทาง Razer นะครับในรุ่น Blade ครับ เปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่มีขายในบ้านเรานะครับคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้โดนกันแน่ครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมกับคอมพิวเตอร์วางตักนี่ฮะ สำหรับบรรยากาศในงานนะครับไม่ได้มีเฉพาะ gaming gear เท่านั้นนะครับ component ฮาร์ดแวร์สำหรับ gaming ก็มาครับ นี่ฮะ Gigabyte ขนมาทั้งเมนบอร์ดและการ์ดจอครับ Gaming Gear ก็มีมาด้วยครับนี่ฮะเจ๋งมากครับ สาม ดี Surround ก็มาครับ เอาละครับงานในวันนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจคอเกมเมอร์โดยเฉพาะแน่นอนนะครับจัดที่ศูนย์สิริกิติ์ครับสำหรับงาน TGX12 หรือ The Game Xpo 2012 นะครับยังมีเวลาครับงานมีถึงวันอาทิตย์นี้นะครับก็ขอเรียนเชิญครับมาดูกันได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆเลยครับใครที่เล่นเกมชื่นชอบก็มากันเลยครับ วันนี้ครับผมหมดเวลาแล้วผมและทีมงาน OverclockZone TV ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ